สวัสดีครับวันนี้น้าโม่ลุยสวนมาที่จังหวัดนครนายกนะครับมาตามหาเทคนิควิธีการผลิตมะยงชิดคุณภาพให้ได้เท่าผลไข่ไก่แต่ก่อนอื่นน้าโม่ขอชิมลูกนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับวันนี้รายการน้าโม่ลุยสวนรายการที่ทุกคนสามารถเรียนรู้เคล็ดลับเรื่องการเกษตรได้ภายในคลิกเดียวและวันนี้นะครับมาที่สวนรัตนานิยมนะครับมาพบกับลุงนิยมครับสวัสดีครับลุงนิยมครับ
ครับสวัสดีครับ
อ๋อลุงนิยมนี่เป็นผู้ช่วยใช่ไหมฮะ
ผู้ช่วยสวนครับ
อ๋อเจ้าของนี่อยู่ที่บ้านใช่ไหมฮะ
อันนี้ผู้จัดการสวนเลยนะครับ
อ๋อคุณนิยมแต่รัตนาเนี่ยคือเป็นเจ้าของสวน
ใช่ เจ้าของสวนครับ
เป็นผบ.ทบ.อยู่ที่บ้าน
อยู่ที่บ้าน
นะครับ ก็มาถึงสวนของลุงนิยมแล้วนะครับอย่างที่น้าโม่ชิมไปก่อนหน้านี้นะครับมะยงชิดลุงทำยังไงครับให้มะยงชิดนี่มันออกลูกได้เต็มต้นยังไงฮะ
เราต้องบำรุงครับ
อ๋อบำรุงก่อนใช่ไหมฮะ
ครับ
ก็คือเหมือนสะสมอาหาร
ฉีด สะสมอาหารด้วย ซูเปอร์เคครับ
อ๋ออัตราเท่าไหร่ครับลุงครับ
อัตรา30 กรัมต่อน้ำ20 ลิตรครับ
โอ้แล้วที่ลูกที่ผมชิมเป็นหวานมากเลยลุงนะ
ใช่ใช่หวาน
ลุงใช้ตัวไหนอ่ะ
เพิ่มความหวานด้วยซูเปอร์เคครับ
อ๋อตัวเดียวเลย
ตัวเดียวกันนี่แหละ
ตัวเดียวกันนี่นะฮะ
ช่วยความหวานด้วย
อัตราเท่าไหร่ครับที่ว่าลุงใช้
30 กรัมครับ
อ๋อคือสะสมอาหารก็ใช้30
ต่อน้ำ20 ลิตร
กรัมฉีดกี่ครั้งครับลุงเนี่ย
ใช่ ฉีดก่อนออกดอก
ก่อนออกดอกกี่ครั้งประมาณ
ใช่ไหมรับ สัก2 ครั้ง
2 ครั้ง
ออกดอกแล้วก็ฉีดตามด้วย
เพราะ ไอ
ตัวนี้เกอร์มาพลัส
อ๋อ
เมื่อก่อนนั้นเป็นชื่อของเกอร์มานาโนใช้อยู
อ๋อ่
มาหาไม่ได้
ทำไมฮะ
เขาเปลี่ยนชื่อไง เขาไปเจอเกอร์มาพลัสเขาบอกว่าเปลี่ยนชื่อแล้วแต่คุณภาพก็เยี่ยมเหมือนเดิมนะครับ
นะครับ แน่นอนนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ
เปิดตาดอกนะเปิดตาดอกได้ครับ
อ๋ออัตรานะฮะอัตราเท่าไหร่
20 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรครับ
อ๋อนะครับ
ก็ใช้ประจำอยู่ เนาะสวนถึงได้ลูกเท่าไข่ไก่
ครับผม อ๋อแต่เห็นบอกว่าหลังจากที่เก็บหมดแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะฟื้นสภาพต้นด้วยไอ้ตัวนี้ได้เลยใช่ไหม
จ้ะ ด้วยเกอร์มาพลัสนี่แหละครับ
อัตราเท่านี้เลย
ใช่กัน
อ๋อ
เพราะว่าเราต้องไว้เปิดตาดอกด้วยพอเปิดตาดอกออกลูกแล้วเราก็เปลี่ยนละตัวนี้จะมีแคลเซียมละตัวนี้
อ๋อเหรอฮะ
แคลเซียมอีกตัวหนึ่งลดการหลุดร่วง ป้องกันผลแตกด้วย
โอ้นะฮะลุงใช้อัตราเท่าไหร่
นะ ผลสวย
ผลสวยด้วยนะ
แล้ว
อัตราเท่าไหร่ที่ลุงใช้
10 ซีซีเอง
ต่อน้ำ
20 ลิตร
ฮะ
น้อยมาก ถ้าใส่เกินไม่ดี
ใส่เกินเปลือง
ไม่ดีไม่ดีไม่เปลืองด้วย
<laughs> ถัง200 ลิตรนี่แค่100 ซีซีเองเนี่ย
ใช่
มันใช้นิดเดียวเองอ่ะ
ไม่มากไม่มากครับประหยัด เงินลดต้นทุน
คือตัวเกิน
เนาะ
โฟเบคแคลเซียมโบรอนเนี่ยคือนอกจากจะทำให้ลดการหลุดร่วงเนี่ยมันจะช่วยผสมเกสรด้วย
ใช่ใช่ แต่ถ้าหมดเก็บลูกหมดแล้ว เราก็ต้องฟื้นฟูสภาพต้นด้
อ๋อ อย่างที่บอกอย่างที่ลุงบอกไว้
วยเกลือมาพลัสเนี่ย ช่วยการ การคือต้นโทรม
ต้นโทรมหลังจากเก็บไปแล้ว
เราต้อง ปรับสภาพต้นให้ดีขึ้น เพื่อ ปีต่อไป
เห็นบอกว่าถ้าอยากกินมะยงชิดของแท้ต้องมาที่สวนใช่ไหมลุง
ใช่รัตนานิยมครับ
นอรัตนานิยมนะ
ตัวจริงเสียงจริงครับ
นี่ไปที่แฟนเพจ Facebook ของเขาได้นะครับไป search ดูได้นะครับสวนรัตนานิยมนะครับผม
YouTube ก็มีครับ
อย่าง YouTube ด้วย
ใช่ YouTube แต่
พิมพ์เลยใช่ไหมสวนรัตนานิยม
รายการมะยงชิดสวนรัตนานิยม มาแล้วครับแผนที่เข้าสวนได้ มีจับ PS ก็ได้
ครับก็ฝากกันไว้นะครับสำหรับวันนี้ครับรายการน้าโม่ลุยสวนก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ